สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่น้ำหมีเหมือนเดิมนะจ๊ะกับเกม molerat three d catcher นะฮะ เป็นเกมตีตุ่นนั่นละนั่นละนั่นละโอเควันนี้ก็งบห้าพันวันนี้ขอไปแบบ คนเดียวคนเดียวฮะ ห้องจับเวลาหน่อย ขอใหญ่ไปเลยดีไหม เอายี่ห้าก่อนแล้วกัน อุ้ย เฮ้ยแค่ยี่ห้าก็พอแล้วเนี่ย รู้เรื่องรู้เรื่อง อ้าว ไม่น่าทักเลย เอ้ยเป็นไงเล่า เนี่ย ไม่ตัวปะ อาชินี้ก็ได้มา ขิด เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย พระราชามาดิมาดิ อัศวินหน่อยยังไม่แตกเลยตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานแตกนี่หว่าเอ้ย แพ็คคู่เลยไหมแพ็คคู่เลยไหม จัดแพ็คคู่เลยไหม โหไม่จ่ายอ่ะ น้องแตกสิเอ้ย ว้าวพระราชินีพระราชินี นางฟ้าชัดๆ <laughs> แต่ให้มีนางฟ้าชัดๆ ถอยตัวไปพระราชามา ไม่ให้ว่ะ ขี้งกจังเลย เอ้ย แข็งแล้วเนี่ย พอดีกว่ามั้งทุกคน เริ่มแข็งแล้วเสียดายเสียดายที่ได้มา สักหน่อยแล้วกัน อัศวินมาหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห แข็งว่ะเริ่มไม่แตกแล้วพอดีกว่าเดี๋ยวจะหายหมดนะกำไรอย่างน้อยก็ได้มานะ โอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ